ค่ะเราจะมาชิมให้ดูนะคะซีซาร์สลัดของเรานะคะเพื่อน อืม ผักของเรานะคะกรอบมากๆเลยค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังก็กรอบค่ะเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อน ลองทำดูนะคะ กินเองที่บ้านค่ะ วันนี้จะมาทำซีซาร์สลัดนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำขนมปังกรอบก่อนนะคะเราจะใช้ขนมปังอะไรก็ได้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ใกล้จะหมดอายุหรือว่าเรากินแล้วเหลือนะคะหมายถึงว่ามันเริ่มจะไม่นิ่มแล้วค่ะเริ่มจะแข็งนะคะเราสามารถเอามาทำได้นะคะ แล้วก็เนยนะคะจะเนยยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาไปละลายก่อนค่ะ เราใช้เกลือครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชานะคะ เราจะผสมไปนะคะเดี๋ยวเราไปละลายเนยกันก่อนนะคะ เราจะหั่นขนมปังนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ขนาดตามที่เราต้องการค่ะ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราหั่นเรียบร้อยแล้วจะ เอาไปคลุกกับเนยนะคะ ผสมเกลือนะคะ พริกไทย คนให้เข้าเข้ากันค่ะ ขนมปังที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เนยแล้วก็พริกไทยเกลือนะคะผสมเรียบร้อยแล้วเราก็เอา ลง คลุกกับ ขนมปังที่หั่นไว้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดแล้วนะคะแล้วเราก็จะกระจายเขาให้ทั่วนะคะแล้วเราก็จะเอาเข้าอบในเตาอบนะคะอบประมาณไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะหรือหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ให้เขากรอบและเกรียมนะคะ ขนมปังกรอบของเราก็สุกแล้วนะคะ กรอบเกรียมน่ารับประทานค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไว้ผสมรับประทานกับ สลัดนะคะ หรือว่าเอาเป็น ขบเคี้ยวเป็นอาหารว่างได้นะคะเพื่อน ง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะ สีสันก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ นี่นะคะ อืม กรอบ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ เราจะไปทำสลัดกันนะคะ สลัดนะคะ เราใช้สลัด ชนิดนี้นะคะ เราก็จะ แกะเขาออกมาเป็น ใบๆนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ เขามีทรายเยอะนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดนะคะ ใส่เข้าไปใน ตะกร้าแล้วลงไปล้างเนี่ยน้ำเลยค่ะ สะอาดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะทำให้เขา สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่ไปในภาชนะที่ให้น้ำเขาตกลงไปได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำทิ้งนะคะ ให้ใบเขาเนี่ยน้ำออกให้หมดนะคะ มะเขือเทศนะคะ หั่นให้เรียบร้อย ตามรูปแบบที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เครื่องก็ครบแล้วนะคะ มีผักสลัดนะคะ ที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว มีขนมปังที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ซอสของ ซีซาร์สลัดนะคะ เราซื้อสำเร็จรูปนะคะ แล้วเราก็จะมีพาร์มาซานนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็ไก่ที่เราทอดแล้วฉีก เราจะฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ทำสลัดก่อนนะคะ เราก็จะฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ รับประทานลำบากค่ะ เด็ดไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สลัดเราฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ น้ำสลัดนะคะ ซีซ่านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำสลัดเนี่ยต้อง ให้สัมผัส กับ ตัวสลัดให้มากที่สุดนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะขูดนะคะ พาร์เมซานชีสนะคะลงไป ชอบมากใส่มากนะคะ เราขูดเป็นเส้นฝอยๆนะคะ แล้วก็ขูดเป็นเส้นๆใหญ่ๆด้วยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ได้รสชาติด้วยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลงจานกันค่ะ จานรูปทรงไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เรา ก็เอาสลัดลงไปค่ะ พี่แขกไม่ทาน หมูนะคะก็เลยจะใช้ไก่แทนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครทานหมูก็จะใช้เป็นเบคอนแทนนะคะนี่ใส่ไก่แทนนะคะ แล้วก็จะลงด้วย มะเขือเทศค่ะ จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะแล้วแต่เราแล้วก็จะตามด้วย ขนมปังนะคะ ที่เราอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้พาร์เมซานชีสโรยหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงาม แบบนี้แล้วก็ แบบ ฝอยๆด้วยค่ะ ค่ะเป็นอันว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆ สลัดซีซ่าของเรานะคะง่ายๆค่ะรับประทานที่บ้านนะคะ ทำวัตถุดิบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ค่ะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ